สวัสดีค่ะ งวดนี้เลขดับก็มาช้าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ทันอยู่เนาะค่ะ มื้ออื่นมื้อเลขออกค่ะ ก็มาชมย้อนหลังกันก่อนเนาะค่ะ ช่อง Wannaporn Channel นะคะ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามากดติดตาม ที่เข้ามากดไลค์ให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ใครมีเลขดีเลขเด่นก็เอามาตัดเอาเด้อค่ะ ขอให้โชคดีทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ส่วนเลขเด่นน่ะงวดที่แล้วบ่เข้าเด้อค่ะ ส่วนเลขดับน่ะก็ยังเข้าดีอยู่คือเก่านะคะ บ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่างนะคะ ได้เลขดีเลขเด่นมาก็เอามาตัดเอาเด้อค่ะ งวดล่าสุดวันที่ 16 ธันวาคมค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ช่อง Wannaporn Channel ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะกันและกันเนาะกันเนาะค่ะนะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ